สองคนครับ
ครับผม
วันนี้เป็นไงบ้างฮะกับการมาเจอแฟนคลับอีกครั้งหนึ่งที่นี่ ที่สยามสแควร์
ต้องบอกว่าตื่นเต้นนะครับผมแล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากครับผมมาวันนี้เป็นงานเปิดตัว Friends of GARNIER ครั้งแรกของพวกเราแล้วทุกคนก็ให้ความสนใจแล้วก็มากันเยอะขนาดนี้พวกเราก็ดีใจมากๆครับ
แล้วห่างหายจากการเจอแฟนคลับมานานขนาดไหนไม่ได้เจอกันเยอะ
ไม่นานมากนะฮะเราเจอกันบ่อยแต่ว่าแค่รู้สึกว่าเมื่อวานมันก็นานไปแล้วครับ
ว่าแล้วว่าแล้วแบบเดาได้
ครับผม
กับเพลงวันนี้ที่โชว์บนเวทีเป็นไงบ้างครับ
ก็เพลงของพวกเราแล้วนะครับ Because of You I Shine กับ Watch Your Step นะครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้ perform สองเพลงนี้อีกรอบหนึ่งครับผม
perform ได้ headset ด้วย
ใช่ใช่ใช่
ใช่รอบนี้เป็นการ perform Watch Your Step Headset ครั้งแรกของพวกเรา
ใช่
อย่างตอนนี้ซิงเกิลของ BUS เองมีกี่ซิงเกิลแล้ว
สองซิงเกิลแล้ว
แต่ไม่เป็นซิงเกิลพิเศษอีกหนึ่งซิงเกิลใช่ไหม
ใช่
ก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีซิงเกิลพิเศษกับทางเนสเล่ครับเป็นเขาเรียกเป็นเพลงพิเศษแล้วกันตอนนี้
เป็น music marketing
music marketing ใช่
ที่ตอนนี้กำลังมี challenge อยู่
ใช่ไปเต้นตามได้นะครับผมเป็นท่อนฮุกของเพลง
คือเรียกแต่ว่ามี pre-hook ด้วย pre-hook ด้วย
อ๋อ pre-hook ด้วย pre-hook
ร้อง
ครับผม
เราติดตามเพลงจริงๆได้นะครับวันที่14
ครับ
หลายคนอาจจะคิดว่าตั้งแต่ BUS debut มามันมีแค่สองซิงเกิลยังทำไมดูน้อยจังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
จริงก็ไม่น้อยหรอกครับ เพราะว่าคือถ้าเกิดภาพที่ออกไปทุกคนก็จะเห็นว่าเรามีแค่2ซิงเกิลแต่ว่าเบื้องหลังข้างหลังเราก็ตอนนี้ก็มีเพลงอื่นมีเพลงอื่นๆเพิ่มขึ้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าแค่กำลังรอโอกาสรอเวลาที่จะแบบปล่อยให้ทุกคนได้รับรู้ครับ
ก็แสดงว่ายังมีซิงเกิลที่3ที่4ก็อยู่ในกระบวนการ
ใช่
แน่นอนครับ
แน่นอน
ก็เตรียมให้หมดแล้วแต่ว่าอยู่ใน
process
การปล่อยว่าจะปล่อยเมื่อไหร่หรือว่าวางแผนยังไงอะไรครับ
คือเราอยากโฟกัสให้มัน craft ที่สุดเราก็เลยใช้เวลานิดนึงครับ
ค่อยเป็นค่อยไปอ่ะ
มันจะแง้มได้ไหมครับว่ามันเป็นแนวไหนอย่างเงี้ย
นี่ก็เป็นแนว BUS นะครับแนว BUS
แนวนอน
แนวตั้งหรือแนวนอน
แนวตั้งหรือแนว
ว่าน่าจะเป็นแนวตั้ง
แนวแคงอะไรอย่างเงี้ย
ซิงเกิลที่แล้วแนวนอนไปแล้วซิงเกิลนี้น่าจะแนวตั้ง
แนวตั้งแนวนอน
แต่เรียกว่าเซอร์ไพรส์แฟนๆแน่นอน
พวกเราก็คอยหาแนวใหม่ๆอยู่เรื่อย
ๆเราอยากให้ทุกๆซิงเกิลของเราเนี่ยมีความแปลกใหม่หรือว่ามีความ
หลากหลายมาก
อะไรเงี้ยก็อยากให้มีแบบอยากให้แฟนคลับติดตามได้
อย่างเพลงเร็วมาแล้วต่อไปอาจจะเป็นเพลงช้าหรือเปล่า
ก็ไม่แน่นะฮะก็ต้องบอกว่า
เพลงต่อไปก็เป็นเพลงเร็วไง feeling แบบ
อ๋อใช่
แบบว่า
ก็ใช่ครับ
แต่เพลงช้านี่โอ้
เราได้เพลงมี3แบบมีเร็วมีช้ามีกลางๆครับมีไม่ไปจากสามนี่หรอ
คือต้องบอกทุกคนว่ารอเจอเซอร์ไพรส์เลย
อันนี้คุณ
เลย
จริงๆแล้วแฟนคลับเขาเรียกร้องอยากฟังเพลงช้าไหม
อยากฟังเพลงช้าไหมครับ
อยากอ่ะ
รอต่อไป
ครับ
แน่นอน
มีแน่นอนมีแน่นอน
จริงๆเรา plan เราไว้ฟังอีกนานด้วยว่าจากซิงเกิลที่3จะมา
จริงๆออกมาแล้วในตารางงานเราไง
จริงถ้าเกิดจะบอกถึงซิงเกิลที่3ของพวกเราก็เรียกได้ว่าเริ่มไปแล้วครับผมเริ่มกันไปได้ประมาณนึงแล้วด้วย
อย่างนี้อย่างท่าต้อง
อะไร
มีพิมพ์จะว่าอะไรพิมพ์จะว่าอะไร
มีอะไรอ่ะ
อ้าวนึกว่าพิมพ์จะบอกอะไร
ก็จะบอกว่ามีเพลง music marketing ให้ติดตามครับเพลงแบบว่าแบบว่าอูใช่ป่ะอูหรือ
อูธรรมดาต้อง
แบบว่าแบบว่า
ต้องอย่างนี้
หัวเราะจริงไหมเนี่ย
อย่างด้อมของพวกเราก็เพิ่งมีชื่อด้อม
ใช่ได้ครับได้ครับ
B R B R ของบัสอ้วน
B R
ของบัสอ้วน
BEUS
BUS ของบัสอ้วนครับ
ย่า
อันนี้เป็นการผ่านการโหวตหรือว่ามีการคัดกรองกันยังไงเลือกสรรกันยังไง
จริงๆ BUS เราจะไม่ใช้การโหวตขนาดนั้นจะเป็นว่าเราคิดชื่อมาแต่ละคนแล้วเอามาถกกันมาคุยกันว่าเออชื่อนี้เป็นยังไงเหมือนเอามาขายกันแต่ละคนแล้วก็หาจุดศูนย์กลางหาชื่อที่มันเหมาะสมกับ BUS จริงหรือว่ากับ BUS จริง
ครับผม
เหมือนตอนแรกเนี่ยเราตั้งใจจะให้ชื่อแฟนดอมของเราเนี่ยสอดคล้องกับชื่อของพวกเราด้วยแล้วก็พอคุยกันมาเรื่อยๆแล้วมีคนเสนอชื่อ BUS ขึ้นมาครับแล้วก็เรียกว่าอะไรเราก็ convince กันไปเรื่อยๆแล้วทุกคนก็เลยตัดสินใจเป็นชื่อนี้ครับเพราะว่ารู้สึกว่าชื่อนี้เหมาะกับแฟนๆของเราทุกคนที่น่ารัก
นานอยู่พอสมควรนะครับ
ใช่
มันมีความหมายว่าไงครับเดีย
อันนี้พี่รันเลยความหมายชื่อ BUS
ครับ BUS มาจากคำว่า B กับ us แปลว่ามาเป็นเรามาอยู่ด้วยกันกับเรา ก็ถ้าความหมายที่พวกเราอยากให้เป็นชื่อของแฟนคลับพวกเราก็คือให้แฟนคลับของพวกเรามาอยู่เคียงข้างพวกเราตลอดไปครับ
กับบัส
บอกเลยว่าอู้เลย
ชื่อแฟนดอมมาแล้วชื่อแฟนดอมมาแล้วเนี่ยคือเตรียมมีบงหรือยัง
วงอันนี้ต้องถามมาจากไหนเลย
น่าสนใจนะฮะ
ไม่ใช่ไหนครับ
ต้องถามพี่
ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไหน
พี่เราอันนี้เราก็ยังไม่ทราบ
ต้องมีนะ
อยากให้มีอยากให้มี
อยากให้มีครับแต่เราอยากให้งานใช่
แต่ที่ตามมาติดๆคือกลุ่มเพลงมีกลุ่มเดียวพวกเรา พวกสองจะเดบิวต์เหมือนกันแล้วเหมือนกัน
ใช่แล้ว
ตอนนี้เป็นศิลปิน
ฝากด้วยครับรุ่นน้องของพวกเรานะฮะไม่ใช่เพิ่งเดบิวต์เพิ่งประกาศชื่อไปกำลังจะเดบิวต์
เราโตมาพร้อมกันฮะพูดเลยเราโตมาพร้อมกันแค่เราฟักไข่เกิดออกมาก่อน
ใช่
ไก่
ร้องด้วยกันกินข้าวด้วยกัน
จริงๆเรามีการพูดคุยกันนะยังไงกันไหมฮะกับไก่ส่งต่อประสบการณ์อะไรกันบ้าง
เราไม่ได้เอาจริงเราเจอทุกวันตอนที่เราเพิ่งเดบิวต์เขาก็อยู่กับผมแบบว่าอยู่ด้วยกันในบ้านเดียวกันอะไรเงี้ยเราก็เหมือนคุยกันเป็นปกติเราไม่ได้แบบว่า นับว่าเป็นแบบรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรเราก็เป็น
ใช่ครับ
เป็น T-Pop อ่ะ
เพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันปกติ
ใช่เพราะว่าวงไดก็มีพี่เบอร์ด้วยครับหมายถึงว่าอายุก็เยอะกว่าใช่ครับ
พี่มินเราเองนั่นเองนะครับผม
พี่มินโตสุดเลย
แล้วไหนๆแล้วเราลองแบบว่าปิดท้ายเนอะให้แบบส่งให้เป็นแฟนนะคะมาเป็น BEUS กันเยอะๆหน่อยดีกว่า
เชิญชวนหน่อย
ไป
มีใครทำหน้าที่อ้อนๆหน่อยหน้าที่อ้อนๆ
ครับผมก็ ฝากงานวันนี้ก่อนวันนี้ก็แบบรู้สึกดีมากเลยที่แบบว่า BEUS ทุกคนได้มาร่วมงานวันนี้แล้วก็ได้มาดูพวกเรานะครับ แล้วก็ใครในนี้ที่มาดูเราที่ยังไม่ได้เป็น BEUS ก็ อย่าลืมมาเป็น BEUS ด้วยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
Welcome to Star Society.